หลวงปู่จง ดูแลคุ้มครองเขา ถ้าใครมีลูกมีหลานนะคะ มีลูกมีหลานมีเหลนอะไรก็ว่าไป ดิฉันเคยฟังหลวงตามาหลวงตาบอกว่าให้เรากล่าวคำว่าลูกขอ ถ้าเป็นดิฉันจะพูดว่าลูกขอยก หลาน ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นลูกของหลวงปู่ดูอีกคนหนึ่งนะเจ้าคะอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นลูกของหลวงปู่ดูหลวงตามาอีกคนหนึ่งนะเจ้าคะเพื่อขอให้ท่านจงโปรดดูแลคุ้มครองเขาในการใช้ชีวิตของเขาให้เขาอยู่รอดปลอดภัยให้เขามีปัญญาในการที่จะอยู่ในโลกใบนี้ได้อะไรเงี้ยนะคะดิฉันจะกล่าวแบบนั้นนะเพราะว่าดิฉันก็จะบอกแม่ดิฉันเหมือนกันว่ามีหลานก็นี่แหละแม่ให้กล่าวแบบนี้แล้วหลานดิฉันนะคะหลานผู้หญิง3คนเนี่ยลูกพี่ชายเนี่ย ดิฉันสอนเขาอะสอนบอกเขาให้สวดคาถาจักรพรรดินะคะตั้งแต่เขาอยู่ประถมหรือว่าเริ่ม ขึ้นมัธยมอะค่ะม.1 ม.2เนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าหนูอยากได้อะไรนะหนูขอหลวงปู่นะหนูก็สวดมนต์เนี่ยบทเนี้ย แล้วขอท่านว่าถ้าท่านหนูจะสวดมนต์กี่จบกี่จบขอให้หนูได้ในสิ่งนี้นะเจ้าคะอะไรเงี้ยนะคะก็จะสอนเขามานะคะ และเราก็ไม่รู้ว่าหลานยังทำต่อเนื่องมาไหมหลานผู้หญิงอะนะคะนั่นแหละเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นนักปฏิบัติธรรมเนาะเขาก็ได้ฟังพ่อเขาเทศทุกวันนะเทศทั้งทำวัดเย็นวัดเช้าอะไรเงี้ยนะคะเขาได้ฟังทุกวันหลานดิฉันตั้งแต่เกิดมาเนี่ยได้ยินเสียงพ่อเขาเทศแล้วนะคะ นั่นแหละเทศออกเสียงด้วยนะคะคือสวดมนต์ออกเสียงด้วยแล้วสวดมนต์ออกเสียงเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะบอกว่า เทพเทวดาแถวนั้นคงมาหมดนั่นแหละนะคะในการที่มาอนุโมทนาบุญกับเขานะคะ ขณะตอนที่อยู่สุขา3นะคะอยู่ซอยมิสทีนนะคะแถวเคหะร่มเกล้าค่ะพี่ชายดิฉันไปซื้อบ้านที่นั่นเนาะแล้วมันเป็นบ้านเดี่ยวมันจะมีต้นตีนเป็ดนะคะที่อยู่ในเขตบริเวณรั้วบ้านเขา ไอ้น้องสันนะคะตอนนั้นยังอยู่ประมาณสัก เด็กกี่ขวบคะที่เขาเริ่มวิ่งได้นะคะก็จะวิ่งมาที่ต้นตีนเป็ดมันจะเป็นลูกกรงนะอยู่ในบ้านนั่นแหละแล้วก็จะมองเห็นต้นตีนเป็ดอยู่หลังบ้านเขาก็จะชี้ไปที่ต้นตีนเป็ดแล้วเขาก็แบบหัวเราะหัวเราะแล้วก็วิ่งกลับมาหาแม่เขาที่ครัวแล้วก็วิ่งกลับไปเกาะตรงรั้วนั่นใหม่แล้วก็มองไปเราก็ถามว่าน้องซันเห็นอะไรน้องซันเห็นอะไรเขาก็จะชี้แล้วลุงลุงลุงเขาจะพูดอย่างนี้นะคะเริ่มพูดได้แล้วนะคะลุงลุงลุงเราก็แบบลุงลุงไหนว่าแล้วก็มองตามเราบอกแสดงว่าเด็กเห็นอะไรแน่เลย เขาบอกว่าเขาก็ทำท่าให้ดูว่าลุงอ่ะมีหมวกแบบนี้อะไรเงี้ยคือเด็กอะค่ะไม่น่าเชื่อว่าเด็กสามารถทำให้เรารู้ได้ค่ะหมวกลุงมีหมวกแบบนี้คือเหมือนมีอะไรหยอกเขาแล้วเขาก็หัวเราะแล้วก็วิ่งกลับแล้วก็วิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับวิ่งมาอย่างเงี้ยนะคะ เราบอกว่าอ๋อพี่ชายเราสวดมนต์ทำวัดเย็นวัดเช้าเทพเทวดาน่าจะเป็น เทพที่อยู่ต้นไม้อะค่ะนะคะ คงมา